ที่แล้วก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้ครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของโมนาภรรยาสาวสุดสวยและเจ้าระเบียบของดอนชายหนุ่มผู้ตกถังข้าวสารจนประสบความสำเร็จในชีวิต ทันทีที่โมนาเหน็ดเหนื่อยมาจากการทำงานและกลับมาถึงบ้านเธอได้เห็นข้าวของทุกอย่างไม่ได้อยู่ในที่ที่จัดวางเอาไว้ เธอจึงได้วีนใส่ดอนทันที ทางด้านลูกๆของเธอก็ทะเลาะกันเพื่อแย่งเล่นเกม โมนาจึงขู่พวกเขาว่าเธอจะเอาเครื่องเกมไปเผาไฟทิ้ง ดอนนั้นไม่กล้าหือกับโมนา เพราะเขามีชีวิตที่สุขสบายแบบนี้ได้ก็เพราะเธอ พวกเขามีพ่อและแม่ของโมนาที่เป็นมหาเศรษฐีคอย support ให้ อีกทั้งยังยกกิจการร้านเฟอร์นิเจอร์ให้ดอนดูแลอีกด้วย ชีวิตประจำวันของครอบครัวได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วในสมุดเป้าหมายของชีวิตของโมนา ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือสามีจะต้องทำตามนั้นอย่างเคร่งครัด เธอมีตารางควบคุมอาหารตารางออกกำลังกาย เสื้อผ้าที่สามีต้องสวมไปทำงานในแต่ละวัน มีแม้แต่กระทั่งตารางการมีอะไรกันทุกวันที่ 9 ของทุกเดือน ซึ่งก่อนหน้าที่จะถึงวันนั้นดอนไม่สามารถแตะต้องอะไรเธอได้ แต่แล้วชีวิตครอบครัวสุขสันต์ของดอนก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อเขาได้ไปเซ็นรับดัสตี้เข้าทำงาน เธอเป็นสาวสวยผมยาวพูดจาฉอเลาะ และเพื่อนร่วมงานของดอนพยายามเชียร์ให้เขารับเธอเข้าทำงาน ถึงเธอจะช่วยยอดขายเราไม่ได้แต่เป็นอาหารตาเราได้ดี หลังจากที่ดอนกลับมาจากที่ทำงานแล้ว โมนาจะได้สั่งให้เขาจัดสวนสมัย เพราะพ่อและแม่ของเธอกำลังจะมาเยี่ยม โมนาได้บอกกับดอนว่าพ่อและแม่ของเธอเกลียดสวนสไตล์นี้ ดอนก็เลยเถียงว่าแต่พวกเราชอบ และนี่มันก็สวนบ้านเราไม่ใช่สวนของพ่อและแม่ โมนาก็เลยย้ำดอนอีกครั้งหนึ่งว่า ใครเป็นคนจ่ายเงินซื้อบ้านหลังนี้ ใครกันที่เป็นคนออกค่าเล่าเรียนแพงๆของโรงเรียนเอกชน ให้กับลูกที่น่ารักของเราทั้งสองคน ดอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับพูดไม่ออก และต้องก้มหน้ายอมรับชะตากรรมของตัวเองต่อไป กลางดึกคืนนั้นดอนที่ทนความเปลี่ยวไม่ไหว เขาจึงได้พยายามแหกกฎด้วยการขอมีอะไรกับโมนา แต่โมนาก็ปฏิเสธเขาไปและยืนยันกำหนดการเดิม เธอบอกกับดอนว่าเธออนุญาตให้ดอนสไลด์ปิกาจูได้หนึ่งครั้งแล้วรีบไปนอนซะทำให้ดอนนั้นถึงกับเอือมระอาในความตึงเครียดของโมนา ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์หลังจากที่รับดัสตี้เข้ามาทำงานแล้ว เธอกระตุ้นยอดขายกับทางร้านจนทำให้ดอนตกใจ เขาพูดชมเธอจนเธอดีใจโผเข้ากอดเขาโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ดอนกลับรู้สึกดีอย่างน่าประหลาด ช่วงเย็นในขณะที่ดอนเดินไปขึ้นรถเพื่อกลับบ้าน เขาถูกสะกดรอยตามโดยกลุ่มผู้ชายที่ดูท่าทางน่ากลัว ทันทีที่ดอนกลับมาถึงบ้านเขาก็เริ่มเล่าเรื่องดัตตี้ให้เมียฟัง จึงทำให้โมนาจับพิรุธได้ว่าดัตตี้น่าจะสวยน่าดู วันถัดมามีมหกรรมลดราคาเฟอร์นิเจอร์ที่ร้าน โมนาจะได้พาลูกๆมาเยี่ยมดอน แม้แต่ทางโมนาเองก็ยังถูกสะกดรอยตามเหมือนกัน ดัตตี้ได้โชว์ผลงานมัดใจลูกค้าชายได้อย่างอยู่หมัด จนโมนาต้องเอ่ยปากออกมาเองว่านางนี่ดูร่านจริงๆ ดอนก็เลยอธิบายว่าตั้งแต่เรามีพนักงานสาวสวย ยอดขายของทางร้านก็สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ หลังจากนั้นโมนาก็บอกกับดอนว่าเธอจะตบรางวัลให้ เป็นการใช้มือกับเขาเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ดอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเป็นลิงโลด แต่ทว่าโมนากลับเปลี่ยนใจกลางอากาศเพราะพฤติกรรมของดอน เธอตำหนิเขาที่ไม่ให้เกียรติเธอ จากนั้นก็สั่งให้ดอนนอนที่ร้านวันนี้ไม่ต้องกลับบ้าน คืนนั้นดอนจึงจำใจต้องนอนที่ออฟฟิศพลางใช้รูปสมัครงานของดัสตี้ช่วยสไลด์หนอนจนเคลิ้มหลับไป เช้าวันต่อมาดัสตี้ที่มาทำงานเป็นคนแรก ได้มองเห็นดอนที่นอนสลบอยู่ที่ออฟฟิศ เธอจึงพุ่งตัวเข้าไปหาเขาแล้วลุกไล่ใส่เขาทันที ถึงแม้ว่าดอนจะไม่ทันตั้งตัวแต่เขาก็ไม่ปฏิเสธ หลังจากที่เสร็จธุระแล้วดอนก็รู้สึกดีเหมือนที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเพิ่งจะได้นอนกับสาวสวยที่มีอายุห่างกับเขานับ10 ปี หลังจากนั้นทุกๆวันเมื่อมีเวลาว่าง ดอนกับดัสตี้ก็จะแอบไปมีอะไรกันกันแทบตลอดเวลา ในตอนนี้ดอนกลับมาฟิตหุ่นจน firm อีกทั้งยังแต่งตัวดีออกไปทำงานทุกเช้า เขาดูสดชื่นผิดหูผิดตาราวกับว่าเป็นดอนคนละคน หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่งานปาร์ตี้วันเกิดของโมนา ซึ่งดัตตี้ก็มาร่วมงานด้วยโดยที่ไม่ได้รับเชิญ เธอแอบย่องเข้าไปหาดอนที่ครัวแล้วถามว่า คุณรักฉันหรือเปล่าดอน ดอนก็เลยบอกเธอว่ารักสิ รักยิ่งกว่าเดือนและดาว ก่อนที่เขาจะบอกให้ดัตตี้ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว เดี๋ยวโมนามาเห็นเข้ามันจะเป็นเรื่อง ดัตตี้จะได้บอกข่าวดีกับดอนว่า คุณกำลังจะได้เป็นพ่อคนฉันท้อง ฉันจะเก็บลูกของเราเอาไว้เพื่อคุณ ดอนที่ได้ยินแบบนั้นก็เครียดมาก จนถึงขนาดนัดเลสมาคุยด้วยกันที่บาร์ ดอนได้บอกกับเลสว่าเขาชอบดัสตี้นะ แต่เขาจะสูญเสียครอบครัวของเขาไปไม่ได้ ถ้าโมนารู้เรื่องนี้เข้าเขาจะต้องสูญเสียทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งลูกๆของเขา และจึงแนะนำให้ดอนจ่ายเงินปิดปากเธอไปซะ ดอนจึงได้บอกกับเลสว่าฉันไม่ได้มีเงินอะไร เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันหาได้ก็อยู่กับโมนาหมด และจึงได้อนุญาตให้ดอนสามารถยืมเงินเขาได้ ภาพได้ตัดมาที่เตียงนอนของคืนวันที่ 9 ตามกำหนดการ โมนาอนุญาตให้ดอนลุกล้ำเขตป่าสงวนของเธอได้ แต่ทว่าดอนกลับปฏิเสธเธอไปเพราะปัญหาชีวิตที่รุมเร้า ทางด้านของดัสตี้ก็ได้กลับมาที่บ้านและได้พบกับชายหน้าเหี้ยม ซึ่งเขามีชื่อว่าเมอร์ฟี่และเป็นแฟนตัวจริงของเธอ เมอร์ฟี่กับลูกน้องได้สะกดรอยตามดอนกับโมนามาสักพักแล้ว ก่อนที่จะส่งดัสตี้เข้าไปเพื่อแทรกซึมความสัมพันธ์ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นแผนการที่พวกเขาวางเอาไว้ตั้งแต่แรก เช้าวันต่อมาที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ ดอนได้มอบเงิน 13,000 เหรียญให้กับดัสตี้ เพื่อให้เธอเก็บเรื่องท้องเอาไว้เป็นความลับห้ามบอกโมนา แต่ทว่าดัสตี้ก็ดูไม่พอใจ ที่ดอนมองเธอเป็นผู้หญิงขายบริการแลกเงิน ดอนจึงได้บอกดัสตี้ว่าเขามีครอบครัวแล้ว ดัสตี้จึงได้สวนดอนว่างั้นคุณก็ไม่ควรขายเรี่ยราด หลังจากนั้นเธอก็เดินหนีไปโดยที่ไม่รับเงิน 13,000 เหรียญ ตกเย็นวันนั้นดอนได้ไปคุยกับเลสอีกครั้งว่าจะทำยังไงต่อไปดี เลสจึงได้บอกดอนว่าเขาสังเกตอาการของดัสตี้แล้ว เขาเชื่อว่าดัสตี้ไม่ได้ท้องจริงๆ ดอนจึงได้บอกเลสว่าแล้วมันจะเกี่ยวอะไรถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปฟ้องโมนา ชีวิตของฉันทุกอย่างของฉันก็จะจบอยู่ดี เลสจึงได้แนะนำให้ดอนบอกความจริงทุกอย่างกับโมนาไปซะ ก่อนที่เหตุการณ์ทุกอย่างจะเลวร้ายไปกว่านี้ กลางดึกคืนนั้นดอนได้รวบรวมความกล้า เล่าความจริงทุกอย่างให้โมนาฟัง เธอปรี๊ดแตกและของขึ้นสุดขีดแต่ก็ควบคุมตัวเองเอาไว้ได้ ดอนได้บอกกับโมนาว่าเขาสงสัยว่าดัสตี้กำลังวางแผนการสักอย่างเอาไว้เพื่อรีดไถเงินจากพวกเรา โมนาที่ได้ยินแบบนั้นจึงเปิดสมุดบันทึกเป้าหมายชีวิตของเธอ เธอถามกับดอนว่าคุณอยากจะเลิกกับฉันไหม ดอนก็เลยบอกว่าผมไม่เคยคิดเลย โมนาจะได้ยืนยันกับเขาว่ามันเป็นแผนการ คนพวกนี้จะรีดไถเงินจากคุณไม่จบไม่สิ้น ทางเดียวที่คุณจะหยุดเรื่องนี้ได้คือคุณต้องฆ่าเธอซะ ดอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและบอกโมนาว่าไม่มีทางหรอกผมฆ่าใครไม่ได้ทั้งนั้น ฟากของเมอร์ฟี่ก็ได้บอกแผนการขั้นต่อไปกับดัสตี้ คือเธอจะต้องเอาเงินมาจากเขา 25,000 เหรียญตามที่ตกลงกันเอาไว้ ดัสตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกว่าไม่มีทางหรอก เธอรู้ดีว่าคนที่ถือเงินทั้งหมดก็คือโมนาไม่ใช่เขา ดัสตี้พยายามเสนอเมอร์ฟี่ว่ารับเงิน 13,000 เหรียญแล้วไปจากที่นี่ซะ แต่ทว่าเมอร์ฟี่ก็บอกว่าเขาต้องการ 25,000 ซึ่งถ้าดัสตี้ทำไม่ได้เขาจะลงมือเอง แต่เขาไม่รับประกันความปลอดภัยนะ ทางด้านของโมนาก็พยายามบอกกับดอนว่า ให้เขาคิดทบทวนเยอะๆว่าจะเสียอะไรบ้าง ในตอนนี้คุณทำครอบครัวของเราพัง ทำชีวิตที่เคยปกติไม่เหมือนเดิม ถ้าพ่อแม่ฉันรู้เรื่องนี้คุณอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ หรือไม่พวกท่านก็จะเอาลูกๆของเราไปคุณต้องการแบบนั้นไหม ถ้าคุณไม่ฆ่าดัสตี้เธอก็จะตามรังควานพวกเราไม่เลิก ระหว่างนั้นดัสตี้ก็ได้โทรเข้ามาพอดี ดอนจึงได้จัดการเปิดลำโพงให้โมนาฟังด้วย ดัสตี้ได้บอกกับดอนว่าเธอต้องการเงิน 25,000 เหรียญ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเธอจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องโมนา โมนาจึงได้บอกให้ดอนตอบตกลงไป หลังจากที่วางสายแล้วดัสตี้ก็รีบเก็บเสื้อผ้า เธอวางแผนการที่หนีไปจากเมอร์ฟี่พร้อมกับเงิน รุ่งเช้าวันต่อมาโมนาได้เตรียมเหล้าผสมยานอนหลับ เพื่อเอาให้ดอนไปให้ดัสตี้ดื่มฉลองชัย ทำให้ดอนรู้สึกแปลกใจที่ภรรยาของเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้ เธอทำอย่างกับว่าเรื่องฆ่าคนเป็นเรื่องปกติสำหรับเธอ โมนาได้บอกกับดอนว่าคุณห้ามทำแผนพัง เพราะว่าในตอนนี้ชีวิตของคุณก็พังมากพอแล้ว เมื่อมาถึงที่นัดหมาย ดัสตี้พยายามเร่งให้ดอนเอาเงินมาเร็วๆ แต่ทว่าดอนก็ดึงเช้งและชวนเธอดื่มด้วยกันก่อน ดัสตี้ที่ไม่มีทางเลือกจะได้ยอมดื่มเหล้าเข้าไป เธอสารภาพกับดอนว่าทั้งหมดเป็นแผนการที่เธอวางเอาไว้ตั้งแต่แรก แต่ทว่าดันผิดแผนที่เธอตกหลุมรักเขาจริงๆ เธอสัมผัสได้ว่าดอนเป็นคนดี แล้วสักวันหนึ่งชีวิตของดอนก็จะได้เจอผู้หญิงดีๆในแบบที่เขาต้องการ ในตอนนี้ดัสตี้เริ่มมึนแล้วจึงได้บอกให้ดอนส่งเงินมา ดอนจึงได้บอกกับดัสตี้ว่าเขาก็มีเรื่องสารภาพเหมือนกัน เขาไม่ได้เอาเงินมาด้วยและในเหล้าก็มียานอนหลับ ดัสตี้ได้ยินแบบนั้นจึงได้พยายามกระเสือกกระสนเอาตัวรอด ก่อนที่เธอจะเริ่มเพ้อว่ารักยิ่งกว่าเดือนและดาว และเธอก็หมดสติไปทั้งที่แบบนั้น หลังจากนั้นโมนาก็เดินออกมาจากที่ซ่อน เธอสั่งให้ดอนเอาร่างของดัสตี้ไปไว้ที่หลังรถ สองสามีภรรยาได้ขนร่างของดัสตี้กลับมาไว้ที่บ้าน โมนาได้สั่งให้ดอนดับลมหายใจของเธอซะ แต่ทว่าดอนก็ไม่กล้าทำเพราะว่าดัสตี้กำลังจะฟื้น โมนาจึงได้ลงมือจัดการฆ่าเธออย่างเลือดเย็น ทำให้ดอนที่ได้เห็นภาพนั้นถึงกับวิ่งไปอ้วกแตกในห้องน้ำ หลังจากนั้นโมนาก็เริ่มชำแหละศพของดัสตี้อย่างชำนาญ ทางด้านของเมอร์ฟี่ที่ไม่สามารถติดต่อไปหาดัสตี้ได้ เขาจึงมั่นใจว่าจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเธอแน่ๆ หลังจากที่โมนาจัดการกับร่างของดัสตี้เรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้บอกให้ดอนไปช่วยขุดหลุมฝังศพของดัสตี้ โมนาได้บอกกับดอนว่าดัสตี้ไม่ได้ท้อง คุณโดนเธอหลอกแล้ว และครั้งต่อไปฉันขอเป็นคนเลือกพนักงานเอง เช้าวันต่อมาเลดมาเปิดร้านเฟอร์นิเจอร์ตามปกติ ก่อนที่พรรคพวกของเมอร์ฟี่จะบุกเข้ามาทำร้ายเขาถึงในร้าน เมื่อดอนเดินทางมาถึงร้านเขาก็ได้พบกับเลดที่บาดเจ็บ ตำรวจที่บอกกับดอนว่าเราพบเจอรถของดัสตี้ถูกจอดไฟไหม้ เธอหายตัวไปและติดต่อไม่ได้ ซึ่งถ้าดอนพบเห็นเธอให้รีบแจ้งไปยังตำรวจทันที เลดได้ถามกับดอนว่าเมื่อวานได้นัดเจอดัสตี้หรือเปล่า ดอนจึงได้อ้างว่าโมนาไม่ยอมให้เขาไป เลดที่รู้สึกเป็นห่วงที่อาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับดัสตี้ เขาจึงได้ปล่อยโฮออกมาต่อหน้าดอน ทำให้ดอนได้รู้ความจริงว่าแม้แต่เลดเอง ก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับดัสตี้เช่นกัน ตกเย็นวันนั้นเมอร์ฟี่ได้ฝากข้อความกับแอนดรูเพื่อนัดดอนให้ไปเจอกับเขาที่บาร์ ดอนจึงได้เอาเรื่องนี้มาปรึกษากับโมนาว่าจะทำยังไงต่อไป โมนาจะได้บอกดอนว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเธอจัดการเอง หลังจากนั้นดอนก็มาพบเมอร์ฟี่ตามที่นัดหมาย ดอนได้บอกกับเมอร์ฟี่ว่าดัสตี้หอบเงินหนีไปแล้ว เมอร์ฟี่จึงได้บอกดอนว่าเขาไม่สนใจ ตอนนี้เขาต้องการเงิน 20,000 เหรียญจากดอน และดอนจะต้องหามาให้เขาถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว พวกมันจะบุกไปที่บ้านของดอนและรุมย่ำยีโมนาซะ ดอนที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้ยอมตอบตกลง ทางด้านของโมนาเธอก็จัดการขุดศพของดัสตี้ขึ้นมา หลังจากนั้นเธอก็แอบลอบเข้าไปที่บ้านของเมอร์ฟี่ เธอเอาเศษชิ้นส่วนของดัสตี้ยัดเข้าไปในตู้เย็นของเมอร์ฟี่ แต่ทว่ากลับมีลูกน้องของเมอร์ฟี่คนหนึ่งหิ้วเสากลับเข้ามาพอดี โมนาจึงได้จัดการแทงพวกเขาทั้งสองคน หลังจากนั้นโมนาก็รีบโทรแจ้งตำรวจทันที เธออ้างว่าบ้านของเมอร์ฟี่มีคนส่งเสียงดัง คล้ายกับว่ามีคนถูกทำร้ายให้รีบส่งกำลังมา ลูกน้องของเมอร์ฟี่ที่ยังไม่ตายได้ใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้าย โทรไปบอกกับเมอร์ฟี่ว่าเมียของดอนได้บุกเข้ามาฆ่าพวกเราถึงในบ้าน เมอร์ฟี่จึงได้รีบขับรถมาที่บ้านทันที ก่อนที่เขาจะพบว่าบ้านของเขาเต็มไปด้วยตำรวจ มีศพของดัสตี้อยู่ในตู้เย็นและลูกน้องของเขาตายหมด และทำให้เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมคนพวกนั้น เมอร์ฟี่จึงได้ตัดสินใจหลบหนีออกมาจากบ้าน เช้าวันต่อมาตำรวจได้มาแจ้งข่าวร้ายกับดอนว่า มีคนพบศพดัสตี้ลูกน้องของเขาแล้ว เธอถูกฆ่าตายอยู่ในบ้านของเมอร์ฟี่แฟนหนุ่ม หลังจากนั้นตำรวจก็ตั้งคำถามกับดอนว่า มีคนเห็นคุณคุยกับเมอร์ฟี่ที่บาร์เมื่อคืนนี้ ดอนจึงได้ยอมรับว่ามันเป็นความจริง เขากระซิบบอกตำรวจว่าเขาเป็นชู้กับดัสตี้ เขาจึงตั้งใจจะจ่ายเงินให้กับเมอร์ฟี่ เพื่อไม่ให้เมอร์ฟี่ปากโป้งเอาเรื่องนี้ไปบอกกับโมนา ตำรวจที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องอ๋อทันที เขารับปากกับดอนว่าเขาจะช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ หลังจากนั้นก็มีน้องหมาจากเพื่อนบ้านวิ่งเข้ามาในบ้านของโมนา โมนาจึงได้จัดการอุ้มมาคืนและบอกเพื่อนบ้านว่า รู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันวิ่งมาเหยียบที่นี่อีก กลางดึกคืนนั้นดอนได้รวบรวมความกล้า แล้วถามกับโมนาไปตรงๆว่าคุณเป็นใครกันแน่ วัยเด็กของเธอเหมือนคนปกติทั่วไปหรือเปล่า โมนาที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมา ดอนจึงได้เข้าไปพยายามจะปลอบใจเธอ แต่ทว่าโมนากลับขู่เขาว่า ถ้าดอนก่อเรื่องอีกครั้งเธอเอาเขาตายแน่ หลังจากนั้นโมนาก็วางแผนการที่จะจัดการกับเลสและครอบครัวของเขา โมนาได้บอกว่าเลสรู้เรื่องคุณกับดัสตี้ ไม่แน่วันใดวันหนึ่งเขาอาจจะปากโป้งบอกใครก็ได้ แล้วพวกตำรวจก็จะสาวมาถึงตัวเราในไม่ช้า ดอนจึงได้ถามว่าแล้วจำเป็นต้องจัดการกับครอบครัวของเขาด้วยหรอ โมนาก็เลยบอกว่าจำเป็นสิ เมียของเลสชอบคิดว่าเธอดีกว่าฉัน แถมยังคอยเอาลูกของเราไปเปรียบเทียบกับลูกของเธออีกด้วย ดอนที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีเลยว่านี่มันไม่ปกติแล้ว เช้าวันต่อมาที่บ้านของโมนาก็มีงานปาร์ตี้ ดอนได้เดินไปหยิบข้าวของในตู้เย็นก่อนที่เขาจะพบว่า มีน้องหมาของเพื่อนบ้านถูกแช่แข็งตายอยู่ภายในนั้น ดอนที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วจึงได้ตัดสินใจไปที่โรงรถ เขาทุบหลอดไฟจนแตกทั้งหมดและเปิดแก๊สทิ้งเอาไว้ หลังจากนั้นเขาก็วานให้โมนาไปหยิบเนื้อบดในตู้เย็น ทันทีที่โมนาสับสวิตช์ไฟก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นอย่างรุนแรงทำให้โมนาเสียชีวิตคาที่อยู่ภายในนั้น หลังจากที่โมนาตายจากไปแล้ว ครอบครัวของดอนก็กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง ดอนได้ตัดสินใจพาลูกออกไปเที่ยวนอกบ้าน ก่อนที่เมอร์ฟี่จะขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบรถของดอน มีเสียงปืนดังขึ้นมา2 นัด ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของลูกของดอน ซึ่งไม่บอกก็รู้ว่าเมอร์ฟี่ได้แก้แค้นสำเร็จแล้ว ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนังโหดตลกร้ายที่ตลกร้ายแบบมากๆ ไม่คิดเลยว่าตอนท้ายตัวหนังจะจบให้เมอร์ฟี่แก้แค้นสำเร็จ แสดงว่าตัวหนังพยายามจะบอกกับคนดูว่า จริงๆ แล้วดอนเป็นผู้ชายที่ห่วยแตกมากๆ หากปราศจากการควบคุมของโมนาเขาก็เหมือนไอ้ขี้แพ้ที่ทำอะไรไม่เป็น จะเห็นได้ว่าทั้งเรื่องเขาแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้ และต้องอาศัยการตัดสินใจจากเมียตลอด พอปราศจากการดูแลของโมนาไป ดอนก็เปรียบเสมือนเป้านิ่งให้เมอร์ฟี่ได้จัดการ หากแต่กลับกันแล้วถ้าหากว่าโมนา ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ไม่แน่ดอนก็อาจจะยังไม่ตาย เธอก็คงจะไล่เก็บคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทุกคน หรือไม่ก็อาจจะมีคนตายเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง Home Sweet Hell ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบ